สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ คือหนาวแท้น้อ หนาวหนาวพี่น้อง เช้านี้ เขาข่าวว่าฝนจะตกเมื่อคืนนี่บ่เห็นตกเลยค่ะ แต่ว่าครึ้มมาอยู่ อากาศครึ้มอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพาย่างเลาะสวน เนี่ย สิพาย่างเลาะสวนอ้อเยาะแอะแยะของบุ๋มเนี่ยค่ะ ในกระบะเนี่ย สามกระบะ กับล้อรถนี่ค่ะ ว่ามีอิหยังแหน่ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งกันค่ะ อัปเดตไปเรื่อยๆ ภาพเก่าๆ มุมเดิมๆ เนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะพืชผักของเฮา <laughs> พืชผัก เบิ่ง เดี๋ยวบุ๋มให้เบิ่งอันนี้ก่อน ให้เบิ่งอัปเดตบักพริกอันนี้ให้เบิ่งก่อนค่ะ แต่ละต้นเนาะ บักพริกหนาว หนาวบ่ลูกเอ้ย เนี่ย สุกแล้วค่ะ แต่ว่าบุ๋มยังบ่เก็บ บุ๋มเก็บไว้ถ้าเบิ่งถ้าชมค่ะ บุ๋มเห็นเขาสวยดี มันตัดสีกันดีค่ะ กับกระบะนี่ กับกระบะสีดำ ตัดสีกันดีดี เบิ่งอันนี้ กรีนคอสของเฮานี่ เริ่มมีศัตรูพืชแล้วค่ะ เริ่มมีหนอนเขียวน้อยมาแล้ว วานนี่บุ๋มเห็นหนอนเขียวน้อยมาลงอยู่ เดี๋ยวสิได้เอากาแฟกับเกลือมาฉีดพ่นให้ ผงกาแฟ กรีนคอสของบุ๋มจะห่อให้บ่คะพี่น้อง เบิ่ง มาลุ้นกันว่าจะห่อให้บ่ ใบเขียวเหลื่อมงามดีดี โดนหมอก เนี่ยล่ะค่ะ พืชผัก พืชผักหน้าหนาว เบิ่งบักหุ่งแหน่ บุ๋มว่ามันจะจิ้มออกยามใด บุ๋มก็บ่ได้จิ้ม อีกอย่างหนึ่งบุ๋มก็บ่กล้าจิ้ม บุ๋มย้านเขาบ่รอดค่ะ จิ้มไปไว้ทางใดล่ะ ทางแดดจัดๆ พู้นล่ะ ย้านเขาบ่รอด เพราะว่าหน้าหนาวเนาะ เบิ่ง หนาวหมอกลงใส่ค่ะ หมอกลง เดี๋ยวเราไปกระบะต่อไปค่ะ เบิ่งต้นกะเพราเนี่ยค่ะ หน้าหนาวมานี่ใบร่วง ใบร่วงโลนถิ่มเบิดเนี่ย อาการเขาหนาวเด้นี่ กะเพรามันบ่ค่อยทนหนาวค่ะ จะมักหน้าร้อน มักอากาศร้อนๆ เดี๋ยวก่อนเฮาย่างวนไปทางพุ้น บุ๋มให้เบิ่งอันนี้ก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้ว่าบักพริกอิหยังเอา บุ๋มว่ามันผสมพันธุ์กันกับบักพริกตุ่มแน่นอนค่ะเนี่ย หลุดรอดมาได้ต้นหนึ่งค่ะ บุ๋มเลยย้ายมาไว้ในกระถางนี่ บุ๋มสิบ่กินดอก บุ๋มเอาไว้ชมค่ะ เอาไว้ถ้าชม ถืกหมอก สีสวยๆ เนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ จักสิใหญ่จักสิน้อย น้อยๆ น้อยๆ เด้ค่ะนี่ น้อยกว่านิ้วก้อยอีก <laughs> แต่ว่าเผ็ดค่ะ รสชาติเผ็ด ผมชิมเบิ่งล่ะ รสชาติเผ็ด น้อยๆ แดงๆ อะ เบิ่งเขาออกดอกมาแหน่ อู้ อากาศยามมื้อเช้า สดชื่นเย็นสบายเลย <laughs> ปากสั่น เดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ก่อน เบิ่งผัก ผักมันเหลือจากในแปลง บุ๋มก็เลยเอามาแปะๆ เหน็บๆ ไว้นำหมู่นี่ค่ะ สิใหญ่ให้บ่นี่ ต้นน้อยๆ บักบรอกโคลีเนี่ยค่ะ กับอันสลัดแก้วสองต้น <laughs> ปลูกใส่ในล้อรถนี่ล่ะค่ะ พอเพียงคักบ่บุ๋มอะ <laughs> ประหยัดพื้นที่ ประหยัดพื้นที่ ปลูกใส่ในยางล้อรถนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ กระบะอันนี้ก็เป็นกรีนคอสคือกันค่ะ กับอิหยังก่อนล่ะ ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวบุ๋มเอามาหว่านไว้ เบิ่งต้นคือล้มระเนระนาดแบบนี้ เกิดแน่บ่เกิดแน่ อันนี้บุ๋มบ่ได้แช่เมล็ดเนาะค่ะเนาะ ฝนตกมาใส่ เบิ่งนี่ ฝนตกมาใส่หาก่อนเนาะ ถืกหมอก บุ๋มก็เอามาหว่านสามแล้วค่ะ เบิ่งกรีนคอสของเฮา ทางนี่หกต้น ต้นน้อยๆ ขมอแคแมะ สิใหญ่ให้บ่ล่ะเนี่ยค่ะ ใหญ่บ่ทันกัน บุ๋มมักกินเด้ค่ะ กรีนคอสนี่ ผักชีลาวนี่บุ๋มก็มัก มักอันใดเฮาก็ปลูกอันนั้นเนาะค่ะ มักกินผักชีลาว มักกินอันใดก็ปลูกอันนั้นนั่นล่ะ มันหากินยากหลายผักชีลาวอะ ต้นอันนี้ก็สิตายแล้วบ่ตายแล้ว มันบ่แม่นอันตายหรอกค่ะนี่ หน้าหนาวเขาก็สิสลัดใบออก ก็สิเหลือแต่กิ่ง เดี๋ยวหน้าร้อนเขาก็ป่งขึ้นมาใหม่ แล้วพี่น้อง เดี๋ยวบุ๋มให้เบิ่งอันนี้ค่ะ แทนแทน นี่ ให้บุ๋มถามแหน่เถาะ เดี๋ยวๆ ก่อนจะถามเด้อ บุ๋มเอาผักชีให้เบิ่งค่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งผักชีหอมเบิ่งแหน่ ป่งคักบ่ค่ะ อู้ งามแฮง คือโผล่ขึ้นมาหลายแท้ ผักชีหอมต้นยืดออก บุ๋มเอามาหว่านถมๆ กันไปโลด หว่านรอบแรก หว่านรอบแรกบ่คิดว่ามันสิเกิดเนาะ ก็เลยเอามาหว่านลงอีกรอบสอง บุ๋มย้านเมล็ดเขาบ่อันนี้แหมค่ะ เพราะว่าบุ๋มเก็บเมล็ดเอง บัดนี้เขาก็งอกมาอยู่บัดนี้ งอกมาแฮ่งออกงอกมาหลายคัก งอกมาหลายก็จิ้มออก ถอนออกไปนำเนาะ มันจั่งต้นใหญ่ต้นงาม อันนี้บุ๋มถามแหน่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้แม่นผักกาดอีหยังนี่ ใบยาวๆ นี่แหมค่ะ สามต้นนี่ อันนั้นนอกนั้นบ่ต้องไปถามดอก บุ๋มฮู้อยู่ สี่ต้นน่ะเป็นกรีนคอสค่ะ อันสามต้นนี่แหมค่ะ เขามิกซ์มาแหมค่ะ พ่อใหญ่ลาวซื้อมาให้ แบบถาดหนึ่ง ถาดหนึ่งมันสิมีอยู่แปดหลุมเนาะ หลุมหนึ่งก็สิมีอยู่ สามต้นนี่ สามสี่ต้นเนี่ยค่ะ เนี่ย สามสี่ต้นสลับกันไปกับพวกผักสลัดผักหยัง เขาบ่บอกค่ะ เขาจะเขียนแค่ว่า stir fry mix mix stir fry เนาะค่ะ แบบว่ารวมๆ กันสำหรับผัดจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าบุ๋มบ่รู้ บุ๋มบ่รู้อีหลีค่ะ เกี่ยวกับพวกพืชผักที่เป็นแบบพวกฤดูหนาวนี่ บุ๋มบ่ค่อยรู้ แล้วก็บ่ค่อยชำนาญค่ะ บ่ค่อยรู้ชื่อปานใด บ่ค่อยชำนาญเรื่องการปลูกพวกผักอันนี้ปานใดค่ะ พวกผักกาด ผักสลัดเนี่ย บอกบุ๋มแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวบุ๋มจะได้ไปหาค้นหาเบิ่งในกูเกิลค่ะ ว่าพวกผักกาดผักอิหยังนี่ ใบยาวๆ ยืดๆ ขึ้นมานี่ค่ะ ต้นยาวๆ สูงๆ นี่ เดี๋ยวบุ๋มวนไปทางพุ้นอีกก่อน เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันผักชีลาวเฮาจักคราว แป๊บหนึ่ง เบิ่งผักชีลาวเฮา ผักชีลาวหนาวพี่น้องเอ้ย ป๊าด หนาวบ่ลูกเอ้ย หนาวบ่ ผักชีลาวในกระบะ กินกับขนมจีนนี่ล่ะ บุ๋มมักปลูกผักชีลาว บุ๋มกล้าหว่านไว้อ้อมบ้านอยู่ค่ะ ถุงบักใหญ่อยู่ ปานนี้ยังหว่านบ่เบิด หาหม่องหว่านบ่ทันลง บ่ทันมีอยู่ หาหม่องลงยังบ่ได้ค่ะ มันหลายโพด มักกิน บุ๋มก็เลยหว่านไว้หลายๆ เลย บัดนี้บุ๋มสิเข้าบ้านแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวลูกๆ สิไปโรงเรียนแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกท่านเด้อ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ